ดีตอนเช้า หลังจากไปส่งหมู่มาจากโรงเรียน มาอัปเดตเด็กๆอืมน้องๆอยู่บ้าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อ ผมชื่ออะไรลูก ผมชื่อบาวนี่ครับ ผมเป็นบาวนี่ครับ ครับผมบาวนี่ครับไหนนี่ลูกเนาะ บาวนี่ บาวนี่ครับ เอาสวัสดีครับก่อนเร็วๆรูปหล่อของแม่เลยเร็วๆเอาสวัสดีครับ อ้าว เจ้านี่ชื่อ มันชื่ออะไรลูก ชื่อน้องเฮง เฮง เฮงครับ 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 เฮงเฮงครับ เฮงเฮง นี่ชื่ออะไรเนี่ย ไอตัวเล็กๆเนี่ยชื่ออะไรตัวเล็กๆเนี่ย ชื่อยังลูก ชื่อน้องไว้ เอาไว้ ไว้กับแบ็คอ่านี่แบ็ค แบ็คแบ็คแบ็ค งูดินเนี่ยดัน ไอเหี่ยวใส่ มันบ่แม่นใส่เดือนในลูกงูดิน แบ็ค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  แบ็คครับ แบ็คแบ็คครับ แบ็คครับแบ็คครับ เนี่ย กลางวัน หลังจากไปส่งพี่ไปโรงเรียนมากลางวันก็อยู่กับเด็กๆกับตัวน้อยๆตัวน้อยๆนี่ น้อยๆสามสี่ตัวห้าตัว หิวเลย หิวเลย อืมหนาเล่าค่ะ หมายังมาหนาเล่าค่ะ อันนี้อันนี้หนมใต้ หน้าออกหนมใต้ แบ็ค น้องแบ็คเป็นบ่าวใต้ อันนี้เป็นสาวลาวนะคะ น้องเป็นสาวลาว สาวถิ่นอีสาน หนูเป็นคนลาวสาวถิ่นอีสานนะลูก น้องไว้ ใช่ไหมน้องไว้ อะดือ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  ปุยปุยมานี่ลูกมาหาน้องอะปุยปุย หนูเป็นสาวแล้วหนูอันนี้หนูเป็นสาวขอนแก่นเร็วมานี่เร็ว หนูเป็นสาวขอนแก่นมันนี่จะไปไหน มาเลย หนีแม่ไปแล้วอันนี้มาอัปเดตนะคะ เรามาอัปเดตสวนบ้านเราดีกว่า โอ้ยแดดซอง อัปเดตนะคะ นี่บอลบอลใครสนใจ บอล สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลย พี่น้องเอ้ยใครสนใจ ดู ดูสวนบ้านเรา อุ้ย งามคักต้นนี้ เนี่ย อัปเดตสวนบ้านเราเนี่ยเนี่ย ชื่ออะไรไม่รู้ลืมไปแล้ว มาปลูกไว้จนลืมชื่อ ตัวชื่อมงคลทั้งนั้นเนี่ยเนี่ย ดูพี่น้องเอ้ย สวยงามเลิศ เนี่ยต้นใหญ่ ต้นนี้ แต่ต้นสวยๆ สวนครัว นี่ครัว ดอกไม้ที่บ้านเรา ที่จังหวัดชุมพร เครือบอก อื้อขึ้นนะ อัปเดต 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 อันนี้ต้นพริกไทยเด้พี่น้อง พริกไทยเด้นี่ พริกไทย โมเมนต์ผู้เด้อ พริกไทย อันนี้บวบ เอ้ย โมเมนต์บวบ บักอื้อ บักอื้อเมื่อคืนข้างคุณ บักเขือลาย มะเขือลาย กระต้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต้น ผักอีตู ผักอีตู ใส่หยังกะแซบ อ้อมหนวก มีผักอีตู แต่ต้นนี้พริกอีหยังบ่ฮู้นี่ น้องเป็นคนเอามาปลูก อันนี้ผักติ๋วพญายผ้า สิตายหรือยังครับพญายผ้าเอ้ย ออกไปเอาเนาะไอ้แงะอยู่นี่เอามาจากอีสานบ้านนา นั่นผักกระแยงผักกระแยง มีทุกชนิด ผักกระเดาและผักกระโดนก็มี อัปเดตนะคะ ตอนเช้าๆหลังจากไปส่งลูก ไปโรงเรียน เราก็มาอัปเดต ชีวิตประจำวัน ประจำวันอยู่กับใครอยู่กับหมา อยู่กับหมาหมานี่เบิ้งลูกว่า อาทำหน้ารอหน่อยเร็วทำหน้ารอก่อน เผื่อมีสาวๆสนใจเร็ว อุ้ยทำหน้ารอทำหน้ารอ ดู เบาเบา เบาครับ งอนเนี่ย อ่ะมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอ่ะลูกอ่ะไม่ต้องไม่ต้องหลบแม่เลยเนี่ย เนี่ยสาวสาวขอนแก่นเนี่ยโอ้ยเป็นสาวแล้วครับพี่น้องนี่ หนูเป็นสาวเลยนะคะหนูแปดเดือนแล้วหนูจะปีแล้วเออหนูปีหนึ่งแล้วเนี่ย เนี่ยหมาหนึ่งปีเนี่ย หนูได้หนึ่งปีแล้วนะคะ หนูหนึ่งปีแล้วค่ะเดี๋ยวหนูหาผู้ชายยังไม่ได้เลยนะคะ หนูหาแฟนยังไม่ได้เลย อันนี้มันก็ต่างต่างเผ่าพันธุ์กันแล้วก็มัน มัน featuring กันไม่ได้ มันตัวเล็กเกินใช่ไหมลูก หนูไม่สามี ไม่สามารถที่จะมีสามีเป็นฝรั่งได้หนูตัวเล็กเกิน ใช่ไหม ใช่ไหมปุ้ยปุ้ย เนี่ยนางงามขี้อ้อนนะลูกนะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่หน่อยเร็วปิดคลิปให้หน่อยเร็ว กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องเหมยชาแนลให้หน่อยนะคะ คอยติดตามหนูด้วยนะคะว่าหนูจะได้เป็น สามีฝรั่งหรือนิโก ใช่ไหมโอ้ยทำหน้าดูทำหน้าหวานดูทำหน้าหวาน เออทำหน้าหวาน ว่าหนูจะได้มีสามีฝรั่งฝรั่งเอาไม่ได้มันตัวใหญ่ ถ้าจะเป็นนิโกหนูนิโกอยู่ในกรงไปไปหาน้องไป เอาน้องก่อน ไปหาน้อง นี่ไง พ่อพันธุ์ของเรา เนี่ยลิโกเนี่ยพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ของหนู หน้าออกหนุ่มใต้นะเนี่ยหนุ่มใต้ เอ้ามันอะไร สาวน้อย สาวน้อยหน้าลาว เนี่ยเนี่ยเขาพันธุ์เดียวกันเนี่ย เผ่าพันธุ์เดียวกันอ้าวสวัสดี แค่นี้นะคะ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ